B L B L B G
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
S
อันตัวผมนายมิสเตอร์บี ถ้าหากวันนี้ใครปวดท้อง จะ ปวดเมื่อกี้หรือปวดหลายปี
B G S
ก็ลองมาฟังผมป่าวร้อง เพราะว่าปวดท้องมีหลายวิธี เกิดจากลำไส้จากกระเพาะหรือนิ่วในถุงน้ำดี ฝีในตับหรือไส้ติ่งอักเสบ วันนี้จะมาให้ความรู้กันพอสังเขปว่าการปวดท้องมันเกิดขึ้นได้จากอวัยวะ ทั้งภายนอก และภายในถ้าปวดตรงบั้นเอวมันเกี่ยวกับไตถ้าปวดตรงชายโครงขวาจะเกี่ยวกับตับและถุงน้ำดีกระเพาะอาหารกับตับอ่อน
B L B G S
จะปวดตรงใต้ลิ้นปี่
ถ้าลำไส้เล็กจะปวดตรงรอบสะดือ
บริเวณนี้
นอกจากนี้การปวดท้องยังเกิดได้อีกหลายคดีทั้งปวดประจำเดือนทั้งท้องเดินและกรดในกระเพาะทั้งแก้จึงควรดูแลอาหารการกิน
และยิ่งโดยเฉพาะ
ควรบริโภคอาหารย่อยง่ายตามเวลาทุกมื้อเท่านี้
B L B G S
สุขภาพของเราก็สบาย วันนี้มิสเตอร์บีจึงฝากไว้เป็นกลเม็ดด้วยปรารถนาดีต่อสุขภาพของคุณจาก
B G S
BGS
B L B G S.
เขาจัดให้
อดีตลูกศิษย์โรงเรียนบ้านท่าเรือจ้างพลัดตกจากอาคารเรียนชั้น 2 บาดเจ็บ สองหนุ่มขี่รถจักรยานยนต์เสยท้ายรถจักรยานยนต์ที่จอดกลางสะพานแม่น้ำตราดบาดเจ็บทั้งคู่ น้ำท่วมเขาสมิง2ตำบลสตอน้ำเพิ่มอำเภอบ่อไร่2ตำบลระดับน้ำสูงขึ้น เผยชีวิตชาวบ้านทุ่งกระบอกตำบลสตอปรับชีวิตอยู่กับภาวะน้ำท่วมมากว่า 20 ปี อดีตลูกศิษย์โรงเรียนบ้านท่าเรือจ้างพลัดตกจากอาคารเรียนชั้น 2 บาดเจ็บครูเผยชอบแวะมาเล่นที่โรงเรียนขณะที่ยังไม่ทราบสาเหตุการตกจากอาคาร เมื่อเวลาประมาณ 15 นาฬิกาวันที่ 1 กันยายน 2558 ที่โรงเรียนบ้านท่าเรือจ้างเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งจากโรงเรียนว่ามีเด็กตกจากที่สูงได้รับบาดเจ็บจากนั้นจึงนำกำลังไปโรงเรียนพบครูและนักเรียนกำลังมุงดูเหตุการณ์กันอยู่โดยผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายชื่อเด็กชายเกียงศักดิ์หมอกครุงอายุ 14 ปีอยู่บ้านเลขที่ 133/1 หมู่ 1 ตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราดได้รับบาดเจ็บบริเวณหลังและอยู่ในอาการตกใจหนาวสั่นเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลตราดจากการสอบถามครูโรงเรียนบ้านท่าเรือจ้างทราบว่าเด็กชายเกียงศักดิ์เป็นอดีตลูกศิษย์ของโรงเรียนหลังจากเข้าศึกษา มาตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งเด็กชายเกียงศักดิ์เป็นเด็กชายที่มีพัฒนาการช้ากว่าเพื่อน จึงได้ตัดสินใจออกจากโรงเรียนไป หลังจากที่เด็กชายเกียงศักดิ์ออกไปแล้วก็ยังคงแวะเวียนไปหาครูที่โรงเรียนอยู่เป็นประจำ โดยไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับครูและนักเรียนแต่อย่างใด กระทั่งวันนี้เด็กชายเกียงศักดิ์ก็แวะเข้ามาเล่นที่โรงเรียนเหมือนปกติ โดยได้ขึ้นไปที่ชั้น 2 ของอาคารเรียน ก่อนจะพลัดตกลงมาจนได้รับบาดเจ็บ โดยที่ทุกคนยังไม่ทราบสาเหตุการตกจากชั้น 2 ของอาคารเรียน
เขา
พี่หมีเคยสอน
เป็นยังไงตอนแรก
เขาเป็นชักมันป้าหมู
ทะเลาะ
ไว้เป็นลมหมูแล้วมันตก
เขาเคยเรียนที่นี่
เคยเรียนที่นี่
เคย เรียนสอน
เรียนกี่ปีครับ
เรียนตั้งแต่อนุบาลค่ะอนุบาลนะพี่จะสอน
อนุบาลถึงป
อ่า
เออ
.6 แล้วจบป .6
เออ
เขามาทำอะไร
เขาชอบมาเที่ยวโรงเรียนค่ะ เออเขาชอบมาเที่ยวที่โรงเรียน
เขามาอยู่ประจำ
มาบ่อยมาบ่อยแต่เขาไม่ได้วุ่นวายเลยนะเขาก็มาเขาก็แบบหัวเราะอะไรคุยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาก็มาบ่อย มาเที่ยวหาครูเก่าบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
เขาขึ้นไปทำอะไรข้างบน
ก็ไม่รู้ก็ขึ้นไปเนี่ยครูรัญญาเขาบอกขึ้นไปแป๊บเดียวเนี่ยเขาก็แบบเสียงโครม อ้าวมองดูที่ไหนนายไอ้เกียงศักดิ์ตกลงมาแล้ว
สองหนุ่มขี่รถจักรยานยนต์เสยท้ายรถจักรยานยนต์ที่จอดกลางสะพานแม่น้ำตราดบาดเจ็บทั้งคู่ เมื่อเวลา 23 นาฬิกาวันที่ 1 กันยายน 2558 ที่สะพานข้ามแม่น้ำตราด พันตำรวจตรีจักรพันธ์เหมือนแก้ว ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 2 ราย หลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดรับผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกหมายเลขทะเบียนกบจ 364 ตราดด้านหน้าพังยับ คนขับชื่อนายราชศักดิ์ไพฑูรย์เลิศอายุ 27 ปี บาดเจ็บเป็นแผลถลอกตามร่างกาย จมูกมีเลือดไหลไม่หยุด และมีอาการมึนงง จำเหตุการณ์ไม่ได้ ส่วนอีกรายเป็นเพื่อนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจึงได้ปฐมพยาบาลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลตราด ส่วนรถจักรยานยนต์อีกคันไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน ทราบชื่อคนขับนายสราวุธใจรัตน์อายุ 31 ปีนายราชศักดิ์กล่าวว่าตนเองและเพื่อนได้ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่ามองไม่เห็นรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่บนสะพานทำให้พุ่งชนท้ายอย่างแรงจนตนเองและเพื่อนได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
น้ำท่วมเขาสมิง2ตำบลสตอน้ำเพิ่มอำเภอบ่อไร่2ตำบลระดับน้ำสูงขึ้น หลังจากเกิดน้ำท่วมที่ตำบลสตออำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเมื่อวานนี้นั้นสถานการณ์ล่าสุดพบว่าปริมาณน้ำในคลองสตอใกล้จุดวิกฤตค่อนระดับ9มิลลิเมตรซึ่งพบว่าขณะนี้ระดับน้ำสูงขึ้นถึง8เมตร70เซนติเมตรแล้วเนื่องจากมีน้ำไหลจากอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีไหลลงคลองสตอทำให้ระดับสูงขึ้นและไหลท่วมพืชผลทางการเกษตรและบ้านเรือนนับ10หลังคาเรือนที่หมู่7บ้านทุ่งกระบอกแล้วมีระดับสูงระหว่าง 50-150 เซนติเมตรนอกจากนี้ยังมีหลายหมู่บ้านน้ำท่วมถนนทางเข้าหมู่บ้านเพิ่มขึ้นอีกนายปราโมทจันกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสตอกล่าวว่าฝนยังตกในอำเภอเขาสมิงและในจังหวัดจันทบุรีทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นทั้งจากการที่ฝนตกและน้ำจากอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีไหลลงคลองสตอและมาท่วมที่ตำบลซึ่งระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆและระดับน้ำที่วัดจากคลองสตอใกล้แต่9 เมตรซึ่งเป็นจุดวิกฤตหากถึงจะทำให้3หมู่บ้านน้ำท่วมโดยเฉพาะหมู่7จะท่วมหนักทั้งนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสตอได้ลงพื้นที่เข้าไปดูแลและช่วยเหลือประชาชนเป็นการเบื้องต้นแล้ว ชาวบ้านทุ่งกระบอกตำบลสตออำเภอเขาสมิงปรับวิถีชีวิตอยู่กับภาวะน้ำท่วมนานกว่า 20 ปีหลังท่วมทุกปี ความคืบหน้าน้ำท่วมในอำเภอเขาสมิงและในอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเริ่มคลี่คลายหลังฝนหยุดตก ที่ตำบลสตออำเภอเขาสมิงระดับน้ำในคลองสตอลดลงจากเดิมที่มีความสูงระดับ8 เมตร 70 เซนติเมตรเมื่อเช้าวันนี้ทำให้ระดับน้ำที่ท่วมถนนทางเข้าหมู่บ้านหลายแห่งลดลงเกือบเข้าสู่ปกติแล้วยกเว้นหมู่7บ้านทุ่งกระบอกที่ระดับน้ำยังคงสูงกว่าเมื่อวานนี้เนื่องจากเป็นที่ลุ่มทำให้ประชาชนในหมู่บ้านที่มีอยู่กว่า10หลังคาเรือนต้องจมอยู่ในน้ำนายเฉลาทับทิมอายุ53ปีชาวบ้านทุ่งกระบอกและเพื่อนบ้านได้นำสื่อมวลชนลงพื้นที่น้ำท่วมและเข้าไปพบชาวบ้านพบว่าระดับน้ำมีความสูงกว่า 180 เซนติเมตร บางแห่งสูงกว่า 2 เมตร ทำให้บ้านเรือน 5 หลังคาเรือนจมอยู่ในน้ำ และพืชผลทางการเกษตรทั้งกล้วยไข่ ปาล์ม มังคุด เงาะ และมะพร้าว น้ำท่วมสูงกว่า 2 เมตร ส่วนบ้านที่อาศัยอยู่ถูกน้ำท่วมเหมือนเพื่อนบ้านอีก 5 หลัง ซึ่งทุกปีจะท่วมเช่นนี้นายเฉลาบอกว่าบ้านทุ่งกระบอกน้ำจะท่วมทุกปีและมีระดับสูงไม่ต่ำกว่า 2 เมตร โดยเฉพาะซอยยางแดงที่มีบ้านเรือนอยู่ 5-6 หลังจะถูกน้ำท่วมทุกปีปีละ 2-3 ครั้ง ปีนี้ถือว่าเป็นครั้งแรก ซึ่งชาวบ้านทุกคนประทังชีวิตอยู่กับน้ำมาตลอด และเมื่อน้ำท่วมก็ขนทรัพย์สินขึ้นที่สูง และนอนอยู่ข้างบน ส่วนบุตรหลานที่ต้องไปโรงเรียนก็พายเรือออกมาส่งขึ้นรถยนต์ ส่วนหลายครอบครัวไปนอนบ้านญาติพี่น้อง ส่วนสัตว์เลี้ยงไก่หมาส่วนใหญ่จะช่วยตัวเองได้
กี่วันแล้วครับ
อย่างไรก็ตามไม่อยากย้ายไปอยู่ที่ไหนเพราะมีที่ดินอยู่ที่นี่และปรับชีวิตให้อยู่กับน้ำได้แล้ว
มันเป็นอย่างนี้ทุกปีแต่ตอนนี้มันเพิ่งเป็นได้วันนี้เข้าวันที่สอง แต่มันเป็นของมันทุกปีแบบนี้ทำทุกปี
แล้วเราอยู่กันยังไงครับ
ก็เพราะผมเป็นอย่างนี้ทุกปีแต่นี่ว่าน้ำมันไม่ใช่เป็นน้ำป่านะมันเป็นน้ำเอ่อหนุนมาเฉยอย่างเงี้ยพอผมรู้ว่าน้ำขึ้นผมก็ขนของ
แล้วชาวบ้านแถวนี้มีกี่หลัง
หนี มีอยู่6 ถึง 7หลังคาเรือน
แล้วสภาพก็เป็นอย่างนี้มาทุกปีแล้วจะทำยังไงฮะ
มันก็ไม่มีทางแก้ไขอ่ะเพราะที่มันก็ มีที่กันอยู่แค่ตรงนี้
แล้วที่ผ่านมานี่ทาง ชาวบ้านหรือว่าทางอะไรเขาปรับสภาพชีวิตกันยังไงในทุกปีทุกปีช่วงเนี้ย
ก็เขาสภาพชีวิตเขาก็ ตอนหน้าน้ำท่วมนี่ก็ท่วมไปถ้าใครมีผลไม้ต้นโตแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรมากมายแต่ถ้าปลูกใหม่ๆอ่ะมันก็ตาย แล้วก็ถ้าเราปลูกผักสวนครัวไปขายไว้ขายตามท้องตลาดก็ตาย ครับถ้าน้ำท่วม
แล้วอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างบ้านพี่พี่อยู่ยังไงฮะตอนนอนกลางคืนแล้วนอนที่ไหนครับ
ก็ผมดูระดับน้ำว่าถ้ามันขึ้นเร็วแล้วผมดูโต๊ะบ้านผมสองชั้นที่แรกผมก็อยู่ชั้นล่าง พอผมรู้ว่าน้ำท่วมยังไงผมก็ขนของขึ้นชั้นบนชั้นที่สองแต่ถ้าชั้นสองไม่รอดผมก็ต้องเอาเรือเนี้ยขนขึ้นไปอยู่ที่ศูนย์อพยพเมื่อกี้นี้
แนวโน้มอีกหลายๆวันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าฝนอยู่นี่ผมก็ว่ามันขึ้นเรื่อยๆเพราะผมดูเดี๋ยวเย็นนี้ถ้า น้ำยังไม่ลดผมก็ต้องขนของบนบ้านอีกเที่ยวขึ้นไปไว้ที่นู่น
ครั้งนี้ถือว่าเป็นระดับน้ำที่ท่วมสูงสุดหรือยังครับ
ครับสำหรับปีนี้ท่วมสูงแต่ปีที่ผ่านมามันเคยสูงมากกว่านี้ครับ
แล้วปีอื่นๆนะ
ปีอื่นๆเมื่อปี38อ่ะมากนู่นบ้านผมเลยไปอีก เกือบเมตรอ่ะพื้นบ้านครับ
แล้วลูกๆหรือว่านักเรียนอะไรแถวๆนี้ก็ไปกันยังไงครับ
เมื่อสมัยก่อนตอนที่เขายังไม่ยกระดับทางอ่ะคือไม่ต้องไปเพราะมันออกไม่ได้ ว่ามาปีนี้ทาง หน่วยงานไหนไม่รู้เขาเอาทำทางยกระดับไปสูง ก็ไปได้ตอนเช้าก็เด็กนักเรียนเตรียมตัวก็พายเรือไปส่งแล้วมันจะมีรถวิ่งไปรับประจำอยู่เป็นเดือนอยู่แล้วครับ
ทีนี้สาเหตุอันหนึ่ง
ส่วนที่ตำบลด่านชุมพลที่หมู่ที่ 1 ระดับน้ำเริ่มลดลงเกือบอยู่ในภาวะปกติ ประชาชนเก็บข้าวของและทำความสะอาดบ้านเรือนแล้ว มีเพียงบ้านทับทิมสยามที่มีน้ำท่วมสูง และยังมีน้ำท่วมอยู่เกือบ10หลังคาเรือน แต่ระดับน้ำไม่สูงขึ้น หากฝนไม่ตกจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติในวันนี้พันตำรวจตรีวุฒิพงษ์โสดาพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านชุมพลบอกว่าระดับน้ำที่อ่างเก็บน้ำด่านชุมพลไหลลงออกมาท่วม2หมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนสถานที่ราชการน้ำท่วมแต่ไม่มากนัก แต่บ้านเรือนใน2หมู่บ้านน้ำท่วมสูงและระดับน้ำยังมีแนวโน้มสูงขึ้นอีกเนื่องจากฝนยังตกลงมามากขึ้น นอกจากนี้ที่บ้านช้างทูนตำบลช้างทูนอำเภอบ่อไร่ระดับน้ำในคลองช้างทูนในช่วงเช้ามีระดับสูงเนื่องจากมีน้ำจากตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่ไหลลงมาแต่ระดับลดลงเนื่องจากฝนหยุดตกอย่างไรก็ตามที่ฝายวัดช้างทูนทางองค์การบริหารส่วนตำบลช้างทูนได้เปิดประตูน้ำทุกบานเนื่องจากปริมาณน้ำสูงเกินประตูฝายและไหลไม่ค่อยสะดวกเนื่องจากมีเศษไม้จำนวนมากขวางอยู่ ส่วนที่ตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่ฝนตกลงมามากตั้งแต่เมื่อวานนี้และมีปริมาณน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆโดยคลองหนองบอนคลองท่าน้ำล่างมีระดับน้ำสูงขึ้นใกล้ระดับพื้นสะพานและฝนยังตกหนักอยู่ปภ.ตราดกำชับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใน3ตำบลของอำเภอเขาสมิงและอำเภอบ่อไร่เฝ้าระวังปัญหาน้ำป่าไหลหลากหลังฝนตกชุกต่อเนื่องจากสถานการณ์ฝนตกสะสมอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 30 ถึง 31 สิงหาคมที่ผ่านมาทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากท่วมถนนและบ้านเรือนประชาชนในหมู่ที่ 1 หมู่ 7 และหมู่ที่ 8 ตำบลสตออำเภอเขาสมิงประชาชนได้รับความเดือดร้อน 33 ครัวเรือนนอกจากนี้หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 และหมู่ที่ 7 ตำบลด่านชุมพลอำเภอบ่อไร่น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนรวม 12 หลังอย่างไรก็ตามในพื้นที่ตำบลนนทรีอำเภอบ่อไร่ยังมีบ้านเรือนประชาชนอีก 5 หลังคาเรือนด้านนายทิตนันท์อุดมสุขหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดกล่าวว่าจากฝนตกต่อเนื่องสะสม 2 วันที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดตราดโดยเฉพาะพื้นที่ต้นน้ำด้านอำเภอบ่อไร่ซึ่งตลอดคืนที่ผ่านมาวัดปริมาณน้ำฝนสูงสุด 168.2 มิลลิเมตรส่งผล3ตำบลของอำเภอเขาสมิงและอำเภอบ่อไร่ประสบปัญหาน้ำในลำคลองสายหลักเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่ทางการเกษตรทั้งจากของสตอที่ไหลเข้าท่วมบ้านทุ่งกระบอกหมู่ที่7ซึ่งเป็นจุดที่มักประสบปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากเนื่องจากพื้นที่เป็นแอ่งกระทะนอกจากนี้ในพื้นที่ตำบลด่านชุมพลยังพบว่าน้ำจากคลองพีดไหลเอ่อล้นเข้าท่วมบางจุดของหมู่ที่3บ้านคลองแสงตำบลด่านชุมพลอย่างไรก็ตามทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดยังได้กำชับให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเฝ้าระวังปัญหาและแจ้งเตือนประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โทร 039 525 488 และ 081 155 5052
ภาคตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจาย60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร